คราวนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่เล่นการพนันโดยไม่รู้ว่าคือพนันนั่นก็คือการจัดแข่งขันกีฬาแล้วมีค่าสมัครนั่นแหละคือพนัน พี่น้องรู้ไหมนี่ไงถ้าเราไม่เรียน เชิญทีมฟุตบอลห้าสิบทีม ค่าสมัครทีมละห้าร้อยบาท พี่น้องรู้ไหมนั่นคือการพนันที่แยบยลที่สุดเลยแล้วเอาอะไรมาจัดฟุตบอลเก็บค่าสมัครหาเงินขึ้นสู่เรายะฮะทั้งนั้นเลย พี่น้องรู้ไหมการจัดกีฬาฟุตบอลแข่งขันเรือแข่งขันวิ่งแล้วเก็บทีมละห้าร้อยบาท นั่นแหละคือการพนัน ถ้าเล่นกีฬา แล้วไม่มีค่าสมัครเลย ชนะมีคนหนึ่งกำนันเนี่ยเป็นคนรวย เชิญคนมาแข่งขันกีฬาเลยใครชนะได้วัวหนึ่งตัวอย่างนี้ไม่เรียกการพนันนี่เรียกรางวัล เรียกรางวัลแต่ถ้าเก็บทีมละห้าร้อยบาทสิบทีม ห้าพันร้อยทีมห้าหมื่น เอ๊ะทำไมต้องร้อยทีมในตั้งห้าหมื่น ซื้อวัวตัวละเท่าไหร่ล่ะแกะสักตัวหนึ่งถ้วยรางวัลสักหน่อยชนะให้สักหน่อยก็ยังเหลือมันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นการแข่งขันใดๆก็ตามที่มีค่าสมัคร มีค่าสมัครนะนั่นแหละการพนัน อย่าจัดนะครับจัดฟุตบอล ฟุตบอลอะไรฟุตบอลการกุศล ไหนใครบอกมาสิ คุยกันได้พี่น้องเพราะเราเรียนนี่แหละจึงต้องต้องเรียนไง เวลาอัลลอฮ์บอกไมซิดคือการพนันเราก็จำได้เลยเรากอกมาก็รัฐบาลเขาบอกมาว่าเหล้าเป็นการไอ้นั่นนะนะ หวยเป็นการอะไร ไฮโลการพนันนะเล่นไพ่คือการพนันนะ เล่นทอยเส้นการพนันนะ เราจะรู้แบบนี้หมดเลยแต่มีมุสลิมกี่สุเราจัดแข่งขันกีฬาโดยมีค่าสมัครนั่นแหละครับคือการพนัน คราวนี้ก็จัดไปไม่รู้เวลารู้แล้วเลิกไหมเปล่าโหยมันเข่งเกินไป แค่นี้เองเราเจตนาดีเราไม่ได้คิดอยากได้ตังอะไรเลย เราอยากจะเอาเงินขึ้นสู่เราทำไมไม่บริจาค ฮะกำนัน ทำไมไม่บริจาคล่ะ อ้าวเอาสิ ไม่บริจาคอีกแต่เสียห้าร้อยเราเสียทีมละห้าร้อยเราก็มีความหวัง เงินหนึ่งหมื่นชนะใครผู้ชนะเงินหนึ่งหมื่นแล้วก็ถ้วยรางวัล ก็นี่แหละนั่นแหละ เขาเรียกการพนันนั้นถ้าเราไม่เรียนเราก็จะไม่รู้เลยเอ๊พนันก็นึกอยู่ในห้องเดียวนี้อ๋อการพนัน หวย หวยก็การพนัน ซื้อหวยนะคือการพนันนะครับ หวยรัฐบาลบาปไหม บาปหวยใต้ดินบาปไหม บาป